สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ อาจจะดูหน้าช่างแบบเต็มๆหน่อยหน้าใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าช่างแตกเป็นคนใหญ่หน้ายานนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ มาทีนี้วันนี้จะมาให้เพื่อนๆได้รู้ว่ามอเตอร์คลัตช์เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะเพิ่มความเร็วแล้วก็ลดความเร็วของเขาได้นะครับ ซึ่งมอเตอร์คลัตช์เนี่ยเขาจะเป็นความเร็วรอบที่มันเป็นความเร็วรอบคงที่นะครับ เราสามารถที่จะดูในแผ่นเพจที่ติดกับตัวมอเตอร์นะครับ ถ้าเป็น 2,000 เรามันจะเขียนว่า 250 220 แล้วก็ 2.0 แล้วก็จะมา RPM เนี่ยเรามาดูตรง RPM ความเร็วรอบนะของเขานะครับ ก็คือว่าเขาหมุนอยู่ที่คงที่อยู่ที่เท่าไหร่ก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นรอบเร็วเขาเรียกนะครับ มอเตอร์รอบเร็วจะอยู่ที่ 2,850 รอบต่อนาที ถ้าเป็นรอบช้าอีกมอเตอร์แบบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นไม่เกิน 1,500 รอบต่อนาทีนะครับ รอบช้าเขาจะไปใส่กับจักรจีนตะกุยจักรหนักๆที่มันมีแรงฉุดเยอะๆนะครับ ส่วนรอบเร็วเนี่ยก็จะไปใส่กับจักรทั่วไป โค้งเย็บลานะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเผื่อมอเตอร์มันมาแล้วเนี่ย เวลาเพื่อนๆเย็บเนี่ยมันอาจจะเร็วหรือมันอาจจะช้าเนี่ยเพื่อนๆอาจจะอยากจะเปลี่ยน ให้มันมีความเร็วรอบบางคนเย็บยังไม่เก่ง ยังใช้มอเตอร์คลัตช์อยู่ อยากให้มันมีความเร็วรอบที่มันช้า ไม่อยากเปลี่ยนมอเตอร์ที่มันเป็นมอเตอร์ servo รุ่นใหม่ยังไม่มีทุน แล้วก็ มันช้าเราจะช้าได้ยังไงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนพูเล่นั่นเองนะครับ ซึ่งพูเล่ที่เขาแถมมาจะไม่เกิน 80 มิลนะครับ ถ้าแถมมากับตัวมอเตอร์เลยจะเป็น 80 มิล 85 มิลนะครับ ถ้าเราอยากให้มันช้าลงเราก็ไปหาซื้อพูเล่มาเป็นเบอร์ 60 เบอร์ที่มันต่ำกว่า 80 มันก็จะช้าลงนะครับ แต่ถ้าเผื่อเราอยากให้มันเร็วขึ้น เราก็จะเอาเป็นเบอร์ที่มันใหญ่ขึ้นก็คือว่าอันนี้ก็คือ standard ที่เข้ามากับตัวมอเตอร์ก็คือ 80 ใช่ไหม แล้วก็ใส่เข้าไปเป็น 90 95 100จะเร็วมากนะครับ เร็วมากจนจักรอาจจะพังนะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะ วิธีเปลี่ยนนะง่ายๆนะครับ ใช้ประแจเบอร์ 19 มันจะมีอยู่หลายยี่ห้อนะครับ จะมี 19 ที่เป็น standard แล้วก็จะมี 17 20 ประมาณนั้น ไม่เกินนะครับ ไม่เกินนี้วิธีเปลี่ยนไม่ยากนะครับเพื่อนๆ มีคนถามผมมาเยอะเลย วิธีเปลี่ยนพูเล่มอเตอร์เนี่ย มันเปลี่ยนไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ วิธีเปลี่ยนก็คือเนี่ยนะครับ ใช้ประแจที่มันตรงรุ่นหรือว่าประแจเลื่อนหรือว่าประแจเบอร์ 19 เนี่ยนะครับ เราเอามือกด ถ้ามันอยู่ใต้มอเตอร์เราก็เอามือกด หรือว่าเราเบรกมอเตอร์ไว้แล้วก็ดันนะครับ หมุนไปทางตามเข็มนะเขาเรียกถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะทวนเข็มนาฬิกาก็คือคลายออกปกติเป็นเกลียวปกตินะครับ หมุนคลายออกก็คือทวนเข็มนะครับพอเราคลายออกแล้วเราก็เอาน็อตออกแหวนออกแล้วก็เอาตัวพูเล่ออกนะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ใหม่จะเอาออกยากหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ ดูซ้ำๆแล้วกัน <laughs> พอเราเอาพูเล่ออกแล้วเนี่ยนะครับ พูเล่มันจะมีริม ไหนล่ะ ตกแล้วนะครับนี่ริมของนี้ เนี่ยริมนะครับริมของเขานะครับเราก็แค่ใส่พูเล่ใหม่เข้าไปเราต้องการที่มันให้ช้าเราก็ใส่พูเล่ที่มันช้า ใส่พูเล่ที่มันวงเล็กลงก็คือสัก60มิล70มิล นะครับ55มิลก็มีนะครับมันก็จะช้าลง ส่วนถ้าเผื่อจะให้เร็วก็ใส่พูเล่ที่มันเบอร์ใหญ่เป็น99มิล95มิลถึง100มิลนะครับวิธีใส่คืนก็คือใส่เข้าไปอันนี้ผมจะใส่85มิลเข้าไปนะครับ ที่ใส่ก็คือร่องริมเนี่ยนะครับแล้วก็เอา ตัวริมของตัวพูเล่เนี่ยให้มันตรงกับร่องริมของเพลา เสร็จแล้วเนี่ยฝั่งมันจะมีฝั่งนูนเยอะกับฝั่งนูนน้อยเราฝั่งนูนเยอะเนี่ยเข้าไปข้างในนะครับ ทำไมผมไม่ใส่ริมเข้าไปก่อนเพราะว่ามันจะใส่ยากนะครับวิธีใส่ก็คือผมจะใส่ตัวพูเล่กับตัวเพลาเข้าไปก่อนเสร็จแล้วเนี่ยให้มันตรงร่องแล้วก็ใส่ริมเข้าไป นะครับใส่ริมมุดเข้าไปเลยแล้วก็ใส่แหวนแล้วก็ใส่ น็อตล็อก อีกที ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนพูเล่มอเตอร์แล้วก็เพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วของมอเตอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็หมุนไปทางตามเข็มนาฬิกาล็อกให้แน่น อย่างนี้นะครับมือนึงเรากดตรงนี้ไว้เพื่อที่จะให้มันเบรกนะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับในการเปลี่ยนพูเล่นะครับง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เบอร์85มิลไปให้ลูกค้าแล้วก็จะแถมไอ้นี่ไปให้เขา จะเป็นเบอร์80อันนี้จะน่าจะเป็นอันนี้มันเป็นพูเล่เก่าแต่เขาบอกว่าเผื่อเขาอยากจะเร็วเดี๋ยวแถมไปให้เขาไปเลยน่าจะเป็นเบอร์90นะตัวนี้ ประมาณนั้นเพื่อนๆง่ายๆไม่ยุ่งยากซับซ้อนบ๊ายบาย